1 ธันวาคม ดาวมฤตยูย้ายราศีเช็คดวงครบ 12 ราศีดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หลังจากที่ดาวมฤตยูมีการโยกย้าย สวัสดีค่ะ หมอไก่พอพาทินีนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ค่ะ ดาวมฤตยูจะมีการโยกย้ายราศีนะคะ เอ๊ะ แต่หลังจากที่ดาวมฤตยูมีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะ ดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนะคะ จะเกิดเรื่องดีเรื่องไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ราศีเมษ ชาวราศีเมษนะคะ ถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าดาวมฤตยูที่ย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตา ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ราศีพฤษภเรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดเลยก็ว่าได้นะคะ หลังจากที่ดาวมฤตยูมีการย้ายราศีไปแล้ว ชีวิตของชาวราศีพฤษภก็จะดีขึ้นมาก สิ่งใดที่เคยติดขัดอยู่ก็จะคลี่คลาย จากร้ายกลายเป็นดีมาก ข่าวดีก็กำลังจะเข้ามาเยือนในไม่ช้าค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานที่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก ราศีเมถุน ชีวิตของชาวราศีเมถุนมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ดาวมฤตยูมีการโยกย้ายราศีดวงมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือว่าที่ดิน รวมไปถึงในเรื่องของฐานะทางการเงินของคุณที่จะดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ราศีกรกฎ หลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายราศีไปแล้ว ดวงการงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎ ดวงมีเกณฑ์ได้โยกย้าย มีโอกาสได้ขยับขยายงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะ ชาวราศีกรกฎก็จะเหนื่อยสักหน่อย แต่สักพักหนึ่งค่ะ ก็จะเริ่มเข้าที่ และความสำเร็จก็จะตามมาในภายหลังนะคะ ราศีสิงห์ หลังจากที่ดาวมฤตยูมีการโยกย้ายราศีไปแล้ว แต้มบุญของชาวราศีสิงห์ก็จะทำงานทันทีค่ะ ชีวิตของชาวราศีสิงห์จะดีขึ้น เพราะบุญเก่าทำงาน แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ควรที่จะขยันทำบุญเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ หรือถ้ามีโอกาสได้ไปไหว้พระขอพรก็จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากไปขอพรแล้วจะมีโอกาสสมหวังสูงมากเลยนะคะ ราศีกัน ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่มีการแข่งขันสูง มีคู่แข่ง ชาวราศีกันนะคะ มีโอกาสที่จะเอาชนะคู่แข่งได้แบบไม่ยาก หากคิดว่าจะริเริ่มในเรื่องของงานใหม่ หรือว่าอยากจะเสนองานสมัครงาน จะมีโอกาสสมหวังอย่างที่ใจปรารถนา ราศีตุล ดวงความรักของคุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเยอะมากเลยค่ะ หากคุณมีคู่แล้ว อาจจะเกิดอาการ 3 วันดี 4 วันไข้ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ต้องค่อยๆดูแลกันไปนะคะ ส่วนคนโสดค่ะ มีโอกาสที่จะได้พบรักแบบส้มหล่น อยู่ดีๆความรักก็มาเยือนแบบไม่ได้ตั้งใจ ราศีพิจิก หลังจากที่ดาวใหญ่มีการโยกย้ายราศีไปแล้ว ชีวิตของชาวราศีพิจิกก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ ดวงชะตาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ อุปสรรคปัญหาคลี่คลาย จากร้ายกลายเป็นดี ชีวิตก้าวหน้าต่อไปได้อย่างไม่มีอุปสรรค ราศีธนู ดวงมีเกณฑ์ได้เจอกับสิ่งใหม่ งานใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนค่ะ แถมมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกด้วย หากคุณขยันทำบุญ ก็มีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝันอยู่นะคะ ราศีมังกร ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินค่ะ มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่มาครอง เช่น บ้าน รถ ที่ดิน หรือว่าคอนโดนะคะ ชาวราศีมังกรถือว่าเป็นราศีที่ฐานะทางการเงินจะดีขึ้นค่ะ คุณจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยสองมือของตัวคุณเองนะคะ ราศีกุม ความก้าวหน้ามาเยือนในชีวิตค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ทำงานในองค์กรใหญ่ๆเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ ราศีมีน ดวงชะตาของคุณค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน อยู่ดีๆ ก็จะมีโอกาสดีๆ ทางการเงินเข้ามาในชีวิต แต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากเช่นกันค่ะ หากชาวราศีมีนวางแผนการเงินให้ดีๆ ก็จะทำให้ฐานะการเงินของคุณดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ดวงของคุณดีในเรื่องไหน คอมเมนต์บอกหมอไก่ได้นะคะ ส่วนในครั้งหน้าค่ะ หมอไก่จะเช็คดวงเรื่องอะไรนะคะ ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ หมอไก่ พ.พาทินีค่ะ